มีคนหลายคนพลาดสำหรับเหรียญนี้ เหรียญที่นำเสนอนี้เป็นเหรียญ 50 สตางค์ หลายคนก็เก็บเหรียญนี้ไว้เช่นกันนะ แต่ไม่รู้ว่า จะนำขายที่ไหน ถ้าหากว่าเราเช็คดูให้ดีนะผู้ชม เหรียญนี้ อนาคตข้างหน้า ไปได้ไกล และไปได้อย่างสวยงาม มีคนหลายคนบอกว่า เหรียญนี้ รับไหมครับ ปีนี้ สำหรับผมแล้วนะครับผู้ชม ผมรับทุกปีนะ ขอให้มีจริง จริงนี่หมายความว่า ต้องเป็นเหรียญที่ แตกต่างนะผู้ชม คำว่าแตกต่างเนี่ย ไม่ใช่พระเศียรเอียงหรือตรง นะครับแต่ จะมีเหรียญแปลกนะครับแปลกหมายถึงว่าแตกต่างจากเหรียญปกติแบบทั่วไป แล้วราคาสูงเสียด้วยนะผู้ชม ให้ราคาสูงมาก ถ้าหากมีตรงตามที่เราบอกนะ เชื่อได้แน่ เรารับซื้อ จะเป็นปีอะไรนั้น ค่อยว่ากัน ด้านหน้ากลางเหรียญก็จะมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9เหรียญที่ท่านชมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะผู้ชม ชมเหรียญที่มีราคาแพง ราคารับซื้ออยู่ที่ 20,000 บาท จุดสังเกตเหรียญทางด้านขวามือนะครับผู้ชม คำว่าภูมิพลอดุลยเดช จะชิด ด้านหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านเห็นไหมครับ คำว่าเดชนะครับแล้วก็ภูมิครับ จะห่างจากพระบรมรูป นะครับจะมีช่องไฟ ห่างนิดนึงนะครับแต่สำหรับเหรียญทางด้านซ้ายมือที่ไม่มีราคานะครับจะห่างมาก เลข9ก็เหมือนกันนะครับผู้ชมที่ผมมีรอยมาร์กสีแดงไว้ นะครับผู้ชม คำว่ารัชเช่นกันครับรอเรือนะครับเห็นไหมครับที่ผมรอยมาร์กจุดไว้ ชิดติดพระเศียรเลยนะครับใกล้เลย แต่เหรียญทางด้านซ้ายมือจะห่างนะครับผู้ชม ถ้าใครมีเหรียญแบบทางด้านขวามือนี้นะครับนะ ราคารับซื้ออยู่ที่ สภาพนี้นะ 7,000 บาทผมให้นะครับ ลองเช็คดูนะครับ โอ้โหถ้า2เหรียญก็ 14,000 แล้วผู้ชมเห็นไหม แค่เหรียญเดียว 7,000 บาท ขอให้มีจริงนะครับถ้ามีนะครับ นัดเจอ แล้วก็ซื้อกันเลย ซื้อจริงครับถ้ามีนะ ดูด้านหลังครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ เลข50ไทย จะชิดขอบเหรียญเห็นไหมครับขอบด้านในนะผู้ชม แล้วก็เลข50อาราบิกเลข0ชิดขอบเช่นกันนะ แต่สำหรับเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ จะห่างผู้ชมเห็นไหมครับ แตกต่างกันมาก นี่เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2550 นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้สภาพนี้นะครับ 7,000 ผมให้นะครับเนี่ยสภาพสวยอย่างเงี้ย 7,000 อย่างที่บอกนะครับสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้นะ 20,000 นะผมให้นะครับ ใหม่กิ๊บเลยนะผู้ชม 20,000 เลย เข้าใจตามนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวผมจะฝาก ลิงก์ ของที่อยู่ของ Facebook นะครับ เวลาผู้ชมลงรูปนะครับ เน้นภาพคมชัดนะครับง่ายในการพิจารณา นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับเข้า Google นะครับพิมพ์เข้าไปเลย สุพจน์ศรีมูล Facebook นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เจอผมทันทีเลย แล้วก็ใครมีอะไรก็ลงไว้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะ ดู เหรียญถูกใจแล้วก็โอเคตกลงนัดกันเลย ตามนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ